เจอเขาคืออะไอท่าพาเลยอ้สมมอยู่เตียนไดจะเกิดเกี้ยวสมมอต้องอะอต้องอะจะเกิดทำเหมาเห็อนเสียงน่าเกิดหรือเจนอน่ะใจไหลน่นเกิดะอต้องอะอต้องเวาวยอ่ะอืมเขาห很有礼貌哈。他很乖，他是很乖的。ายังน่าเกิดฮอยู่โต้ท่าเหมือนอยูกชุชีเราตัวเหินทงขุนเนี่ย ท่านเหมือน生病什么样我都闻อืม我的猫那个那个有一个那个这个它的毛是剪ถ้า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 ถ<了>้าถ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  <laughs> ้าถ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 ้า 你最可爱的哈！爸都不下来，不好不要减啦啊吃少一点。吃少还是一样，他全部。